สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจก loadout อีกแล้วนะครับ loadout รอบนี้จะเป็น M7 แม่นยำ 95 นะครับ จะทำ100 ก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัว 100สำหรับผมมันยกช้าไปหน่อยหนึ่งนะครับ 95 นี่แหละครับกำลังดียกไวมีความคล่องตัว แล้วก็ยิงระยะกลางไกลได้หรือว่าใกล้ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถยิง hip fire ได้ด้วยครับ ปืนครบเครื่องมากเลยนะสำหรับผม loadout 95กำลังพอดีครับ อันนี้จะเป็นโค้ด loadout สำหรับแม่นยำ100 นะครับ ใครจะเอา 100 ไปเล่นก็ได้นะครับ ส่วน loadout 95 ไปรอดูในคลิปได้เลยนะครับทุกคน ใครได้ลองเล่นแล้ว loadout ดีหรือไม่ดีชอบหรือไม่ชอบหรือชอบ loadout ไหนนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยบอกผมหน่อยนะครับทุกคน
ตัดที่ลวดน้อยไปก็เลย ไอ้สักเพชร คน อุ้ย
นี่
โอ้ยไอ้นวลอยู่ตรงนี้ นวลอยู่ตรงนี้ เริ่มแบบ F7 เล่น AK 12ลูกลักก่อน อ๋อ ออกคุณไปพีชีพแล้วหน่อย คนลุกเขาบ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 ุก
ไม่ได้ไปแล้วไม่ต้องนึงผมเคลียร์ให้เดี๋ยวผมไปดึงเดี๋ยวผมดึงอย่าเพิ่งกดตายนะ